สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนลงที่เดือดๆดีกว่า บางทีผมพาลงที่เดือดเพื่อนเขาก็ด่านะ บางทีผมพาลง safe ก็โดนด่า <laughs> สรุปคือผมต้องทำยังไงเนี่ย <laughs> แต่ก็เล่นกับเพื่อนสนุกกว่านะ สุ่มมาเหมือนกัน คนลงเยอะเหมือนกันครับ หืมเอาสไนมาให้กู แล้วกูจะไปยิงใครเนี่ย เปลี่ยนเป็น พี เก้าสิบดีกว่าครับ เอ้า ไอเหลือง โดนไอหยอดตุ๋ย เออ ไอเหลืองหันมาดูมองหน้าไอหยอดว่ะ เฮ้ย มันยิงแบบนี้บนหลังคาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ครับ อยู่ข้างไอ้วอ อุ้ย ไอ้ขาวมันดาวแล้ว ตุ๋ยได้ไหมเนี่ย ตุ๋ยไม่ได้ครับ ไอ้ตัวที่มันถอดเสื้อมันไม่ให้ตุ๋ย อืม โดนสอนนั้นครับ
รู้แล้ว
มันต้องวิ่งมาหาผมแน่นอน
ช่วยด้วย
ดักดีกว่า มาละนั่นไง โดนไอ้หยอดตุ๋ย
Double kill.
<laughs> ส่งมากับไอ้คนเสื้อเหลืองเมื่อกี้ตอนคิวแรกที่ผมยิงเลยอ่ะหันมามองหน้า หันมามองหน้าแล้วมีเรื่องหรอ
ขอบคุณนะ ตรงนี้ปลอดภัย
มีเรื่องแล้วเกิดใหม่ก่อนนะ แล้วเข้ามามีเรื่องกันใหม่ อุ้ยเพื่อนเบอร์สองก็ตึงเอาเรื่องเหมือนกันนะ ผมเบอร์สองเก็บสองเลยครับ เดี๋ยวชุบเบอร์สี่กันนะ
ขอบคุณนะ
โอเคที่ตายมีอยู่เบอร์สามนะ ขอหากระสุนเพิ่มก่อนนะเพื่อน
ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย
ได้ได้ มาละ อุ้ย เพื่อนขี่รถชนใครอ่ะ ไอ้นี้เพิ่งลงมาใหม่แน่นอน ตัวนี้ เพิ่งลงมาใหม่แน่นอน เอ้า นี่ใครวะไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ผมยิงนี่ หันมามองหน้าผมด้วยเมื่อกี้อะใช่ไหม จำปา
Triple kill.
<laughs> จำปา ทำไมตั้งชื่อเหมือนคนแก่จังเลย ดอกจำปา เอามันพาเพื่อนมามาด้วย เพื่อนมันกำลังโดนลุม แล้วก็โดนผมตุ๋ย อือหือ ไม่โดนตุ๋ย มันรอดโดนเพื่อนตุ๋ยแทน <laughs> อดตุ๋ยเลยครับ คนเหลือตั้งสามสิบห้า คนอย่างเยอะฮะ แต่มันพีคคนเขาลงอยู่นะ อย่าให้ลงมากกว่านี้ เดี๋ยวผมต้องไปหาคนที่ลงเยอะๆดีกว่า โอ้โห มีคนยิงกันอยู่ตรงหน้า ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ทำไมยิงกัน ไม่มีอะไรเลย ทำไมต้องมายิงกันตรงนี้ แต่ตรงนี้มีคนให้ยิงนะ <laughs> อูลากหัวไม่ติด ต้องเข้าไปยิงใกล้ๆถ้าไกลๆไม่ติดหัว ก็เข้าไปยิงใกล้ๆให้มัน ติดตัวอุ้ยมันกลางไอ้วอลเร็วมาก โอ้ย ไอ้แน่จะเอาหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือ อันนี้แม็กเจ็ดด้วยเนี่ยลูกซองถอยก่อน ปั๊มยาก่อนนะ ไอ้ตัวเมื่อกี้นี่ผมเอาอูซี่ยิงหมดแม็กเลย มีตัวมา มีตัวมา
ไปตรงนั้น
ระยะจูบ เอ้ยผมเนี่ยผมจะตายซะละ ไม่เข็มฉีดยาหรอไม่ให้เล่น เฮ้ยมีตัวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปก่อนไปก่อน <laughs> เพื่อนผมตายละ
คูลดาวอยู่
โอ้เบอร์สองก็ตายแล้วฮะ ปั๊มยาก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนวะเฮ้ย อือหือหัวแตก เอาว่ะเอ้ยเอามันลูกกระจอก <laughs> เอามัน อุ้ย ต้องขอบคุณในสองตัวนี้เนี่ย ให้เบอร์สามเพื่อนชุบหน่อยเอ้ย เพื่อนหนีทำไม เพื่อน อย่างนั้นกูก็เป็นเพื่อนมึงนะโอ้โหไอ้บ้าเบอร์สามทิ้งเลยเหรอ โอ้โห จิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ย กูเดาต่อหน้าต่อตามึง ทิ้งกูเลย โอ้โห จิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ย
ขอบคุณนะ
ดูซิว่าลูกกระจอกผมตายหรือว่าฆ่าตัว เอ เค เอ็ม ได้ละ เมื่อกี้ส่งลูกกระจอกไปสองคนเลยนะ เอ้า เอ เค เอ็ม ยังอยู่เสียลูกกระจอกผมตายเหรอ โอ้โหนี่มันน่าจะตึงเอาเรื่องแล้วเนี่ย หนึ่งคนเก็บสองคนเลย หนึ่งคนเก็บสองคนเอ้ามันโดนชน มันโดนชนนี่หวะเฮ้ย ไอตัวนี้มันเอาเรื่องจัด เอารถมาชนแล้วก็หนีเลยว่ะ คอนเทนต์ปะเนี่ย <laughs> โอ้ย ตรงนี้ไม่มีใครแล้วนะมันคนลงโคตรเยอะ แต่ตรงนี้ศพเยอะจริงโอ้โห <laughs> ชนเพื่อนผมปิวเลยโคตรเกรียนอุ้ยอุ้ย โคตรเกรียนเลยตัวนี้ขี่รถชน อุ้ย โอ้โหขนาดโดนผมนัดเดียวแล้วเนี่ยเกือบตาย เฮ้ย มันจะเยอะเกินไปแล้ว โอ้โหโคตรเสียวเลือดแค่นี้ อย่างเสียวเลยเลือดมีแค่นี้ว่ะ ขอที่พักหายใจแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาล่างมาล่างขึ้นมา เอาไงดี ถอยดีกว่าฮะอุ้ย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 จอยหลุดจอยหลุด เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตามตูดมาทำไมลูกหมดแม็กไปดิ เออสวย โอ้โหเบอร์สี่ดาว ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำเพื่อน ไม่ซ้ำเพื่อนอุ้ย โอ้โห เบอร์สี่ ทำสุดสุดๆฝีมือแล้วเบอร์สี่ขอโทษที่ชุบไม่ได้ โอ้โหมันซ้ำเบอร์สี่เลย ขอโทษเพื่อนด้วยนะที่ซ้ำไม่ได้ โอ้โหโคตรเดือด อะไรวะเนี่ย อุ้ยมันวัดกันคนละตีกันเอาวะใครเป็นคนชนะเดี๋ยวผมตุ๋ยเอง ไอ้ยอดตุ๋ยมาแล้ว เรียบร้อยเอ้ยจบไปดิโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
ขอบคุณนะ
มันจะเดือดเกินเกิน ศพอย่างเยอะ โอ้ไม่ให้พักหายใจเลย โอ้ยแรงพึ่งลีเป็นอย่างนี้นี่เอง
ชุบ
ชุบใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเก็บของก่อนเก็บของก่อน เดี๋ยวชุบให้แน่นอนครับใจเย็นนะ
มาชุบเราหน่อย
โอ้ยศพโคตรเยอะเลยไอ้ตัวนี้ ศพเกลื่อนไปหมดเลย กูนึกว่าสงคราม เคลียร์กระเป๋ากันนะกระเป๋าเละทุ่งเพมากเก็บของมั่วซั่วชิบหาย ไป เข้าวงดีกว่า ไปละเบอร์สามไปเจาะอะไรตรงนั้นเนี่ย เจอโคนเหรอ เอามีคนนี่หวะเอาเบอร์สามดาว ใครชุบกัน ตุ้ม <laughs> บิน ไอ้เนี่ยตายยากเหรอตายยากอะเราอะ ตายยากเหรอ
ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย
ตายยากต้องซ้ำด้วยปืน
ขอบคุณนะ
<laughs> ไอ้บ้านี่ชนมันไม่ตายไอ้แน่ ปกติเหยียบซับมิดเลยมันต้องตายหรือเปล่า
ของอยู่นี่
มันยังไม่ตายเลยเมื่อกี้
ชุบเราหน่อย ไก่ดิไอ้ไก่
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เอ้ย เอาเรื่องว่ะ
อันนี้ไป
ไอ้บ้าเบอร์ไหนวะเนี่ยชุบหน่อยไอ้ไก่ สรุปว่าใครวะเนี่ย โอ้โห นานนานทีผมจะเจอเด็กปากแซบแบบนี้น่ะ ชุบหน่อยไอ้ไก่ ลืมดูแล้วเบอร์ไหนพูดเนี่ยแหม ห้าวจริงๆเลยวัยรุ่นสมัยนี้ โอเคน่าจะไม่มีใครแล้วนะ เดี๋ยวผมไปชุบก่อนนะเดี๋ยวโดนด่า <laughs> ขนาดผมชุบช้าโดนด่าไก่แล้วถ้าไม่ชุบน่าจะเรียบร้อยอะลำโพงน่าจะแตก โอเค ใจเย็นนะวัยรุ่น <laughs> ชุบมันชุบอยู่แล้วแหละ แต่มันต้องดูจังหวะด้วยนะ มีตัวอยู่ฝั่งนู้น โอ้ไม่ติดหัวฮะพยายามลากหัวสุดๆแล้ว ปังโอ้โหเข้าหัวหนึ่งนัด อือหือไม่โดน เอ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นนะ เอ็ม พี ไฟว์ ระยะไกลก็มาว่ะ <laughs> เอาเรื่องจัดจัด บนหลังคาน่าจะมีนะเนี่ย เดี๋ยวถอยห่างๆมาดูบนหลังคาก่อน เอาเฮ้ยเบอร์ เบอร์สองลงบนหลังคาว่ะ
จะมึงไม่ไหว
<laughs> ว่าใคร ว่าใครไม่ไปช่วย โอ้โหมึงไม่ mark เลยอ่ะเพื่อน โอ้โหปุ่ม mark มึงมีไหมเนี่ย มึงไม่ mark เลยกูจะรู้ไหมเนี่ยมันอยู่บนนั้นอ่ะ โอ้โห สิ่งที่ผมเล่น Free Fire นี่น้อยมากนะคนเขาจะ mark กันว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอ่ะ คนเขาแทบไม่ค่อย mark เลย ผมเลยสักยี่สิบตาเจอแค่ตาเดียวนั้นที่เขา mark อ่ะแปลกดี โอ้ยเข้าหัวหนึ่งนัด เพื่อนบนนี้เพื่อนไม่เห็นเหรอ โอ้โห บุสีได้โอ้โหบุสีโดนซ้ำละ อันดับแรกเลยผมต้องเก็บตี้บนหลังคาก่อน ไม่งั้นเล่นลำบาก มันชุบไม่ได้นะเพื่อนอยู่นอกวงแล้ว เอ้ยมา หมดหรือยัง อุ้ยใครไปวับไปฝั่งนู้น ตัวบนหลังคาวับไปฝั่งนู้นละ อุ้ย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  นี่ไงตัวนี้แน่นอนนะตัววับบนหลังคา วิ่งมาแบบนี้เข้าหัวเน้นๆ นี่มันใช้เข็มฉีดยา โอเคมันตายก่อน มันทนพิษบาดแผลไม่ไหวมันแล้วมันก็ตายไปละ
จะได้ช่วยด้วย
เราอยู่ห้าคนครับต้องมาลุ้นกัน น่าจะเหลือสองคน เอานั่นไง หลังไอ้วอลสีขาวเรียบร้อยครับเอาโซเนียมา แตก หืม ฝั่งนี้มีเสียงปืน ฝั่งไหนวะ ในบ้านนี่เหรอหรือว่าฝั่งไหนเนี่ยเพื่อนเขาไม่ mark อ่ะ บนบ้านบ้านไหน บ้านขวามือเหรอหรือว่าซ้ายมือ บางทีหลังอาจจะมีก็ได้นะเพื่อนเขาบนบ้าน บ้านหลังไหนวะเนี่ย อ๋อบ้านหลังขวามือ แล้วเบอร์สามก็ไม่ mark ให้กันเลย เอาดิชาร์จสิรออะไรเพื่อน ตัวเดียวแล้ว วิ่งไปไหนเนี่ย เฮ้ย ยอมตายเลยเหรอ โอ้โห สุดเกิน มาดูว่าผมได้ damage เท่าไหร่เนี่ย กี่ kill สิบเอ็ด kill หกพันห้าสามสิบ damage <laughs> แม่งโคตรเยอะ เยอะเท่าที่สุดที่ผมเคยได้มาแล้วเนี่ย damage โคตรเยอะเลย โอ้โห หกพันห้าร้อยสามสิบโอ้โห damage อย่างเยอะเลยฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับทุกคน แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย